สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านอาคม Channel นะครับตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมริวัฒน์นะครับพี่เข้มจะทำการนะครับแปลไพ่ให้เพื่อนๆนะตลอดคลิปตลอดช่องนี้เลยนะเราแปลไพ่กันทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาถามเกี่ยวกับหัวข้อที่แบบว่าเป็นเรื่องของเสน่ห์เสน่ห์ของเราดีไหมนะ เกี่ยวข้องกับข้อดีของเราเสน่ห์ของเรานะครับอะไรทำให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดทำให้คนหลง เรามาดูกันนะครับว่าอะไรของคุณที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเอ่อแบบว่าหลงอ่ะหลงในเสน่ห์ของคุณ มันจะต้องเป็นข้อดีนะครับที่เรารู้ข้อดีก็เพื่อที่จะเราจะได้เอาไปพัฒนาชีวิตนะครับพัฒนาจิตวิญญาณของเราให้มันเติบโต ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราทำเพื่อตัวเองเราไม่ได้ทำเพื่อใครนะครับเออมีเขาเรียกอะไรดึงดูดคนรักมีคนมารักนะครับมีคนมาปรารถนาดีมีคนอยากอยู่ใกล้ๆก็เพื่อสิ่งเหล่านี้นะครับ อ่ะข้างหน้าเพื่อนๆนะครับจะมีทั้งหมดไพ่สามใบนะครับเป็นตัวแทนของไพ่สามกองให้เพื่อนๆได้เลือกนะ ใครยังเลือกไม่ได้กด pause ไปก่อนนะครับกองที่หนึ่งครับกองเรือนะกองนี้นะกองที่สองนะครับเป็นกองม้ากองนี้ครับกองที่สามนะครับคือกองบิชอปครับกองนี้เพื่อนๆเลือกที่กองไหนก็กดไปดูนะคำทำนายตาม time stamp ในกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวกองที่หนึ่งนะครับกองที่หนึ่งของเรานะครับคือกอง Eight of Cups นะครับแปดถ้วยโอ้ลักษณะของไพ่แปดถ้วยเนี่ยเป็นลักษณะของเอ่อคนที่ มีชีพจรลงเท้าอ่ะคือเดินไปไหนมาไหน ชาวกองนี้อาจจะกำลัง move on นะจากที่หนึ่งไปอย่างที่หนึ่งจากสิ่งหนึ่งไปยังอีกสิ่งหนึ่งนะครับ เรามาส่องตัวตนของคุณกันนะครับนี่คือตัวแทนของเพื่อนๆนะ ไพ่แปดถ้วยนะครับ ชาวกองนี้เขาเป็นใครเป็นคนยังไงครับขอแนะนำตัวให้เขาได้รู้จักหน่อยครับ โอ้ Emperor ครับ Eight of Rods เอ้ย Eight of Rods อะ Three Three of Rods นะครับสาม ไม้ The Devil นะแล้วก็ Seven of Pentacles แปดเหรียญเอ้ยแปดเหรียญวะเจ็ดเหรียญ Seven บ้านใครแปลว่าแปด Seven บ้านพี่เข้มหรือเปล่า โอเคนี่คือเจ็ดเหรียญนะครับ ลักษณะของชาวกองนี้จะบอกเลยว่าคุณมี energy ของการเป็นเจ้าคนนายคนนะคือถ้าชีวิตของคุณคุณรู้สึกว่ามันยังไม่เติบโตมันยังไม่ไปไหนเนี่ยเราลองหาอะไรทำที่ ที่เราได้ใช้อำนาจอ่ะ เพราะว่าชาวกองนี้คุณถูกสร้างขึ้นมาคู่กับอำนาจในการควบคุมบางสิ่งบางอย่าง นะมันเหมือนกับแบบมี เอ่อ จะยกตัวอย่างยังไงดี เออคือมันมันมันเป็นจิตวิญญาณของคุณอยู่แล้วอะนะครับที่เกิดมาและเติบโตมาต้องมีการใช้อำนาจเพราะถ้าคุณไม่ได้ปลดปล่อยในเรื่องนี้นะ ถ้าคุณไม่ได้ปลดปล่อยอำนาจปลดปล่อยแบบการหยิบจับทำอะไรด้วยตัวเอง การมีอำนาจการดูแลกิจการหรืออย่างน้อยคุมลูกน้องเนี่ยเออคุณจะรู้สึกทุกข์นะเออแต่พอคุณแบบมี action แบบเนี้ยเออทำแบบเนี้ยมีอำนาจนะปกครองนั่นนี่โน่นนะครับ อาจจะชีพจรลงเท้าหน่อยคือเดินไปทำงานที่นั่นที่นี่ เดินไป ติดต่อคบค้าสมาคม หรือว่าทำธุรกิจ เออเป็นนักธุรกิจก็ได้นะเจ้าคนนายคนก็ได้นะ เป็นหัวหน้างานก็ได้ หรือว่าแม้กระทั่งเป็นพวกแบบ เจ้าของกิจการก็ได้นะครับถ้าคุณไม่ได้ปลดปล่อยตรงนี้คุณจะทุกข์มากเลยนะคุณจะรู้สึกว่ามันมีบางอย่างจิตใจมันเรียกร้องเหลือเกินนะ <laughs> เออเป็นประมาณนี้หรือเปล่าแบบคันไม้คันมืออย่างนี้นะครับ ราศีที่เป็นไปได้คือราศีเมษกับมังกรนะครับ เนี่ยมองหาแสวงหาโอกาสมองหาอนาคตข้างหน้าเสมอๆนะครับเป็นคนที่รอคอยโอกาสแล้วก็ตัวคุณก็พร้อมนะที่จะรับโอกาส นะครับ มีเสน่ห์นะ ถ้าอยากมีเสน่ห์เนี่ยคือชาวกองนี้ก็สามารถสร้างอำนาจคือเพื่อนๆไม่ต้องรีบสร้างนะไม่ใช่ว่าโอ๊ยโผล่มาก็เป็นบอสเป็นอะไรได้เลยมันไม่ต้องไปเอ่อ เขาเรียกว่ากดดันตัวเองขนาดนั้นแค่ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งเราก็จะขึ้นนะเหมือนแบบเหมือนเก็บเลเวลเหมือนฟาร์มเลเวลไปเรื่อยๆนะเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะคุณก็จะมี ความเก่งมากขึ้น โอ้นี่สิเนี่ยเนี่ยค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยเจ็ดเหรียญเห็นไหม คุณมีเสน่ห์อยู่แล้วแล้วก็มีลูกล่อลูกชนต้องบอกเลยว่าอีกอีกพลังหนึ่งที่เพื่อนๆถ้าไม่ยอมระบายมันออกมานะเพื่อนๆจะรู้สึกแบบ อึดอัด นั่นก็คือความ ฉลาดแกมโกง <laughs> มีอะไรอีกเพราะนี่ตัวตนนี่ก็คือบ่งบอกถึงว่าเป็นเสน่ห์ <coughs> เสน่ห์ของคุณแล้วนะ โอ้เจ็ดดาบความลึกลับเนาะ Queen of Pentacles Strength นะครับแล้วก็ Four of Pentacles ชาวกองนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองนะครับคือการที่เราเนี่ยเป็นคนลึกลับนะชอบเกลียดหรือว่าโกรธหรืออะไรเงี้ยคือเรื่องในใจเก็บเอาไว้นะก็คือเป็นคนนิ่งๆแต่ว่ามาถึงก็คือแบบถ้าต้องลุยงานก็ลุยได้เลยแต่ว่าถ้ามันไม่มีเหตุจำเป็นก็คือเราจะไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบแบบร้องง่ายอะปากเปาะอะไรอย่างเงี้ยเออคุณจะเป็นคนที่แบบเก็บนั่นนี่โน่นไว้ในใจ นะแต่ว่าไม่ได้เก็บมาอมทุกข์นะคือคุณก็มีวิธีระบายออกมันในทางที่สร้างสรรค์และถูกต้อง มีการเข้าใจโลกในมุมที่ถูกต้องนะครับ แล้วเวลาแต่งตัวนะคุณจะแต่งตัวดูดีนะครับ ถ้าคุณแต่งตัวแล้วก็อาจจะมีการใช้แบรนด์เนมหรือ mix and match ไม่ต้องถึงขนาดแบรนด์เนมก็ได้คุณก็จะดูหรูดูแพงอยู่แล้ว นะครับการที่คุณเนี่ยเป็นคนลึกลับคำว่าคนลึกลับในที่นี้คืออาจจะหาตัวจับได้ยากคือไม่ใช่ standby รอเขาว่างทั้งวันอย่างเงี้ยแต่คุณมีงานมีการเป็นของตัวเองนี่ก็ทำให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดแล้วนะ เพราะไอ้สิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมัน ต้องเรียกว่า มันเป็นด้าน ด้านเสน่ห์ของคุณอยู่แล้วอะนะครับ ยิ่งถ้าใครชีพจรลงเท้านะเออเดินทางเพื่อไปแสวงหานะ เขาเรียกว่างานอ่ะ คุณก็จะยิ่งมีเสน่ห์นะ อ่ะอันนี้ สิบไม้นะครับ หกดาบโอ้ Nine of Swords แล้วก็ Queen of Cups เออสิ่งที่คุณต้องทำในช่วงนี้คุณอาจจะต้องใช้หัวคิดกับเรื่องการงานเยอะนิดนึงนะเพราะชาวกองนี้เป็นคนเก่งคนเก่งงานนะครับดังนั้นมันก็ไม่มีใครจะทำงานเก่งไป มากกว่าเรานั่นแหละบางคนก็จะต้องเป็นแบบทีมแบกในช่วงนี้เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ เหมือนกับว่าคนที่ต้องทำหน้าที่ตรงนี้เขาอาจจะไม่พร้อมเนาะเราก็เลยอาจจะต้องมีการทำแทนอะไรอย่างเงี้ยบ้าง นะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องหงุดหงิดนะคือเราอาจจะได้ฝึก ได้ฝึกวิชาตรงนั้นนะที่เราไม่เคยทำเราก็ได้ลองทำนะครับ แล้วเราก็จะมีเสน่ห์ในตัวเองมากขึ้นเพราะเวลาเราหยิบจับอะไรแล้วมันคล่องตัวคล่องมือมากขึ้นคนอื่นเขาก็จะซูฮกเรามากๆเลยนะครับ โอเคครบถ้วนแล้วนะครับกับชาวกองที่หนึ่งนะครับเจอกันท้ายคลิปนั้นเพื่อนนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สองนะครับกองที่สองของเรานะครับเป็นกองม้านะครับ topic ของเราวันนี้ก็คืออะไรทำให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดทำให้คนหลงนะเรามาดูกันสินะครับ กองที่สองเนี่ยเพื่อนๆเลือก Nine of Cups นะครับ Nine of Cups เนี่ยเป็นคนแบบมีความสุขนะอยู่กับถ้วยอยู่กับอะไรแบบนี้นะครับ เอออยู่กับถ้วยอยู่กับสิ่งที่ตัวเองมีนะครับ ชาวกองนี้คุณมักจะมีความสุขนะมันเป็นไพ่ของ happiness ใบหนึ่งนะครับอาจจะเป็นความสุขในแบบทางโลกก็ได้ นะความสุขความสนุกสุขแบบสุขสนุกนะครับชาวกองนี้จึงมักจะชอบเสียงหัวเราะความรื่นเริงความร่าเริงนะครับความสดใสร่าเริงอะไรแบบนี้เออ มีแรงดึงดูดที่ดีนะเพราะชาวกองนี้คือความสุขแบบทางโลกทางโลกก็หมายถึงพวกรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสก็เป็นเรื่องที่ดีนะไม่เลวนะครับ ขอส่องตัวคุณหน่อยสินะครับชาวกองที่สองของเรานี้คุณเป็นใครครับเป็นใครเป็นคนยังไงครับ หนึ่งดาบนะครับ สี่ดาบครับ Eight of Swords แปดดาบโอ้ยนี่มาดาบเยอะจังแล้วก็มีสองถ้วยนะ เฮ้ยก่อนอื่นชาวกองนี้เนี่ยเออพี่เข้มมองเห็น ความ ความเป็นคนที่แบบต้องสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กเนาะตั้งแต่เด็กตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นชีวิตเริ่มต้นกำเนิดชีวิตเนี่ย ตอนเด็กๆอาจจะใช้ชีวิตลำบากแล้วก็มีการล็อกมีการขังตัวเอง บางคนเนี่ยใช้คำว่าขังตัวเองได้ไหมคืออาจจะไม่ค่อยเปิดตัวเปิดใจ เปิดทัศนคติหรือว่ารับเรื่องราวอะไรใหม่ๆให้เข้ามาในชีวิตมากนักนะครับเหมือนเป็นคนที่แบบบล็อกตัวเองบล็อกตัวเองออกจากสังคมออกจากโลกแต่ว่าพอโตมาปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะมี มีความแบบอยากเข้าสังคมมากขึ้น เวลาไปคุยกับใครอ่ะชาวกองนี้ก็จะมีคนรักมากขึ้นนะครับชอบที่จะพูดคุยกับคนอื่น คือคนอื่นน่ะชอบพูดคุยกับคุณนะ แต่ตัวคุณน่ะเอออาจจะชอบและอาจจะไม่ชอบก็ได้นะ บางทีก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันก็ไม่ได้ชอบคุยกับคนอื่นนะแต่คนอื่นน่ะชอบเพราะว่าคุยสนุกนะครับชาวกองเนี้ยเวลาคุยสนุกคุยแล้วเขาก็รู้สึกว่า มันมันมีอะไรให้คุยเยอะนะ มันเป็นเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยมีคำว่าความสุขอยู่รายล้อมรอบตัวเองเต็มไปหมดเลย นะครับมีความสุขล้อมรอบ แล้วก็เป็น safe zone เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับคนอื่น นะครับ โอ้ยไพ่ไพ่ใบนี้เนี่ยมีความเป็นอาหรับอยู่ในตัวด้วยนะ เหมือนประมาณแบบเป็นคนหน้าคมๆนะชาวกองเนี้ย เออมักจะเป็นคนที่หน้าคมๆเป็นคน introvert introvert ก็คือเป็นคนที่ชาร์จพลังงานโดยการอยู่กับตัวเองอย่างเงี้ย เป็นนักจิตวิทยาก็เหมาะนะเวลาพูดคุยคนอื่นก็อยากคุยด้วยแบบเนี้ยนะครับ เรามาดูกันสินะครับว่าแล้ว อะไรทำให้คุณ มีเสน่ห์ดึงดูดทำให้คนหลง โอเคขอดูหน่อยสินะครับอะไรนะครับ Empress โอ้ชาวกองนี้สวยนะสวยแบบสวยคมเข้มอ่ะคือหน้าตาคมๆเหมือนแบบเหมือนแขกแขกขาวอะไรพวกนี้ก็ได้นะ King of Swords นะครับ Three of Cups ครับ แล้วก็ The Devil นะโอเคชาวกองนี้นี่ ต้องบอกเลยว่าเสน่ห์ของคุณเนี่ยอยู่ที่หนึ่งคือความสวยนะครับสองคือความฉลาดไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวฉลาดด้วยนะแล้วก็ต่อให้ตัวคุณเนี่ยเป็นคน introvert แต่คุณยังสามารถเข้าสังคมคุณยังสามารถที่จะ อยู่ในสังคมได้นะคุณเป็นคนเก่งนะครับ แล้วก็ดูไพ่ใบนี้นะครับนี่คือลักษณะของไพ่ Devil คือเป็นคนฉลาดแกมโกงนะครับชาวกองนี้มีจิตวิทยานะ พี่เข้มรู้สึกว่าตัวคุณนะมีจิตวิทยา มีจิตวิทยาสูงมาก เวลาที่คุณต้อง อยู่กับคนนะ จะทันคนเออขอใช้คำว่าทันคนมีเล่ห์เหลี่ยม เป็นคนฉลาดแกมโกงคือไม่ได้บอกว่าเพื่อนๆขี้โกงนะแต่หมายความว่าฉลาดแกมโกงไงคือทันทันเล่ห์ทันเหลี่ยมคนน่ะอันนี้เป็นด้านดีของคุณแล้วก็มีความฉลาดมากนะครับคือมีตำลงตำราอะไรให้อ่านให้ท่องชาวกองนี้จะเก่ง คุณจะเก่งคุณจะเชี่ยวชาญนะครับเรื่องตำลงตำราเวลาพูดคุยกับคนอื่นนะคนอื่นก็อยากคุย เนี่ยคือกองนี้ก็คือมีความเป็นนักจิตวิทยาได้ ไหนขอดูหน่อยซิว่าแล้วไพ่นี่อยากแนะนำอะไรนะครับตรงนี้เป็นเสน่ห์ดึงดูดนะคุณสามารถเพิ่มแล้วก็พัฒนาตรงนี้ไปเรื่อยๆคือการที่เราเป็นคน introvert เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องแบบนั่งหน้าชิดกำแพงวันๆไม่คุยกับใครตลอดทั้งวันมันไม่ใช่ความหมายนั้นแต่เรายังสามารถ enjoy กับคนอื่นได้เพียงแต่ว่าพอเวลาเรามีเวลาว่างเราก็กลับมาชาร์จพลังกับตัวเอง นะกลับมาชาร์จพลังกับตัวเองเนี่ยนอนคนเดียวอย่างเงี้ยอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย ก็ได้นะครับแล้วพอเวลาที่แบบเราอยากเจอคนเราอยากคุยกับคนเราก็ไปคุยกับคน เวลาคนที่คุยกับเราเขาจะมีแบบความใจฟื้นใจฟูขึ้นด้วยนะครับ ไหนขอดูหน่อยซิไพ่อยากแนะนำอะไรอีกไหมแต่ชาวกองนี้เก่งนะคือ ถ้าระดับแบบ รู้ทันใจคนรู้ใจคนอะไรเงี้ยตัวคุณก็ต้องมักต้องรู้ใจตัวเองเนาะ การเดินทางเข้าสู่โลกภายในก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณพี่เข้มมั่นใจนะครับโอ้แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะนะที่คุณจะ ได้เดินทางเข้าไปในจิตใจของตัวเองนะครับ นะได้ทบทวนสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนะทบทวนคือไม่ใช่หวดตีตัวเองนะแต่เป็นการทบทวนว่าแบบเออเราขอบคุณประสบการณ์เหล่านั้นไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีแต่มันสร้างให้เราเป็นเราในวันนี้เรามีความเข้มแข็งเรามีความแข็งแกร่ง นะครับ นะ เป็นตัวของตัวเองนะครับชาวกองนี้คุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ โอเคครบถ้วนนะครับกับชาวกองที่สองกองที่สองของเราคือกองม้านะครับเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีชาวกองที่สามครับกองที่สามของเราคือกองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คืออะไรทำให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดทำให้คนหลงนะครับกองที่สามไพ่ที่เพื่อนๆเลือกนะครับคือไพ่ Two of Wands นะครับไหนขอดูซิ Two of Wands เป็นไพ่สองไม้นะครับสองไม้ของเราเนี่ยหมายถึงการส่องนะการมองอนาคตมองไปข้างหน้านะครับมองอย่างมีความหวังแสดงว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความหวังนะเป็นคนที่มองอนาคตตลอดเวลามองสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นตลอดเวลาเป็นคนที่แบบรู้จักมองหาโอกาส คือฉันไม่รอโชคชะตาอย่างเดียวแต่ฉันมองหาโอกาสด้วยเออเนี่ยเนี่ยคือ mindset ที่ดีที่พี่เข้มรู้สึกว่ามันชอบแล้วมันเป็นพลังงานเด่นของคุณสำหรับชาวกองนี้ทีนี้เรามาดูกันนะครับส่องพลังงานของตัวคุณขอดูหน่อยซิตัวคุณเป็นใครเป็นคนยังไงครับ พลังงานของชาวกองนี้อุ้ยได้มาสองใบเลยอะ Eight of Rods ครับแปด แปดไม้อ่ะคู่กับเจ็ดไม้พอดีเลยนะอุ้ยคู่กับแปด แปดดาบ ราชินีดาบชาวกองนี้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งมากคุณมักมีปัญหาเฉพาะหน้าให้แก้แล้วคุณแก้ได้ดีคุณแก้ได้เก่งนะครับคุณเป็นคนเก่งนะ ปัญหามันจะแบบเข้ามาเยอะนิดนึงเนาะช่วงนี้ แต่คุณสามารถ ผ่านมันไปได้อะคุณสามารถแก้มันไปได้แต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบคุณอาจจะรู้สึกว่ามันหนักนิดนึง หยิบจับอะไรก็งอกเงยพี่แก้มชอบพลังงานของชาวกองนี้อย่างหนึ่ง คุณมีข้อดีนะครับก็คือว่าเวลาที่คุณหยิบจับอะไรก็งอกเงยอย่างสมมุติว่าคุณจะปลูกต้นไม้เนี่ยต้นไม้ก็มักจะโต เออเป็นคน green hand มือเขียวเออไม่ใช่มือเขียวภาษาไทยเรียกมือเย็นปลูกต้นไม้ขึ้นอะไรแบบนี้นะครับนี่ก็คือข้อดีนะของชาวกองนี้ที่พี่เข้มรู้สึกว่า เออชอบอะพลังงานดีเหลือเกิน ทีนี้มาดูกันนะครับกับ topic ของเราวันนี้ก็คืออะไรทำให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดทำให้คนหลงนะ ชาวกองนี้เป็นคนตรงนะเป็นคนยุติธรรมนะโอ้ Hierophant นะครับ Hermit ครับ Three of Rods ครับ อันนี้มีสอง อันนี้มีสามนะ แต่ว่าสองกับสามมีลักษณะคล้ายกันนะ คือมองไปข้างหน้ามองอนาคตนะครับ สองกับสามไม้นะครับ อันนี้สอง สองเหรียญนะครับ ชาวกองนี้มักจะเป็นคนที่เก่งนะ โดยเฉพาะเรื่องปรัชญานะครับ ปรัชญาเรื่องศาสนานะครับ การเข้าหาศาสนาเป็นเรื่องที่ดีนะ ไม่ใช่ไม่ดีนะ เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นคนดี ชาวกองนี้จะมีศีลธรรม แล้วก็หลายคนเนี่ยจะคลีนพลังงานได้ดีมาก จะอยู่กับแสงสว่าง อยู่กับสีขาว อยู่กับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่กับศีลธรรมอ่ะ ชาวกองนี้มักจะเป็นคนที่มีศีลธรรม มักจะเข้าหาศาสนา มักจะเป็นคนที่ใจดี แล้วก็มีเมตตาสูง นะครับ ใจดีมีเมตตาสูง บางคนเนี่ยจะแสวงหา หา เอ่อ ทำโรงทาน อะไรอย่างเงี้ย ทำโรงทาน ทำบุญ นะ เพราะฉะนั้นชาวกองนี้มักจะมีความสามารถด้านปรัชญา นะ ปรัชญาในการดำเนินชีวิตบ้าง มีความสามารถในเรื่องของการเรียนรู้ เรียนรู้ศาสนา เรียนรู้วิธีการที่ทำให้ตัวเองแบบเติบโตตามหลักหรือว่าตามแก่นของศาสนานะครับ นี่คือลักษณะดีนะของคุณ Three of Rods เนี่ยเป็นลักษณะของคนที่แบบมองอนาคตข้างหน้าเหมือน เหมือนภพเด่นในในดวงชะตาของคุณก็จะเป็นภพสุภะนะครับ ภพสุภะหมายถึงความเจริญก้าวหน้า การเจริญงอกเงย ศาสนา หลักธรรมอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นคนที่มีสมาธิดีสมาธิแรง นะครับ ในสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมันเป็นข้อดีของคุณแบบ เขาเรียกว่า มันทำให้รักอยู่ยาว นะ มันทำให้รักอยู่ยาว เวลาที่คุณมีความรักอย่างเงี้ย ความดีทำให้ความรักเหนียวแน่นและอยู่ยาว สองเหรียญ โอ้โห สองเหรียญเป็นลักษณะของไพ่ที่แบบว่า หยิบจับอะไรมาทำก็มีความสามารถ แล้วก็อาจจะมีความสามารถมากกว่าหนึ่งอย่าง คือมีงานมากกว่าสองงานอยู่ในมือนะครับ ขอดูหน่อยซิไพ่อยากแนะนำอะไร มีไพ่กระโดดมาใบหนึ่งเดี๋ยวไปเข้มไปเก็บมาก่อนนะ เดี๋ยวเปิดตรงนี้ก่อน Queen of Pentacles Eight of Cups ครับ The Moon ขอดูใบหนึ่งสิ Hangman ชาวกองนี้มักอยากเป็นผู้เสียสละ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า เรื่องการมีแฟนก็อาจจะสำคัญนะ บางคนก็รู้สึกว่าเออเรื่องการมีแฟนสำคัญ แต่ฉันรู้สึกว่าการได้เดินทางแสวงหาทำบุญมันสำคัญกว่า และชาวกองนี้มักจะมีการอุทิศตน บางคนอาจจะชอบในเรื่องของการบวช บวชชีพราหมณ์ หรือว่าการทำใจ หรือการทำสมาธิก็ได้นะ เพราะไพ่เกี่ยวกับนักบุญนักบวช แล้วก็ไพ่เกี่ยวกับการบำเพ็ญตนอย่างเงี้ย ก็ออกมานะครับ แต่ยังไงก็ตามเพื่อนๆพี่เข้มไม่แนะนำให้เพื่อนแบบทำจนเยอะเกินไปจนมันแบบจนมันทำลายตัวเอง หรือว่าปิดโอกาสตัวเองในบางอย่างเนาะ อาจจะคุณสามารถทำได้นะครับ อาจจะมีการเดินทางแสวงบุญ และบางคนเนี่ยมีการเดินทางเข้าสู่โลกภายในของตัวเอง นะ เข้าไปสู่จิตใต้สำนึกเลย นี่มีไพ่ The Moon ด้วย นะครับ อ่ะแล้วแต่เพื่อนๆชอบ อ๋อ แล้วก็งานที่มัน work สำหรับกองนี้จะเป็นงานสังฆภัณฑ์หรืออะไรอย่างนี้ อีกมุมหนึ่งก็คือถ้าเพื่อนๆไม่อยากเพิ่ม passion เพราะบางคนเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการทำ ทำสมาธิหรือเข้าสู่ธรรมะอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าจะไม่เน้นเรื่องการแบบ การเข้าไปเป็น เขาเรียกว่า ไม่ค่อยชอบอยู่กับทางโลกมากนักอะแบบรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ผิดแต่ว่าไอ้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะมันจะทำให้เราดึงดูด ดึงดูดเรื่องเสน่ห์ได้ง่ายกว่า นะเออแต่ตอนนี้เนี่ยคุณก็มีเสน่ห์นะแต่ไม่ใช่ไม่มีนะมีเสน่ห์เพียงแต่ว่าตัวคุณอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องนี้อาจจะเน้นเรื่องของแบบสายธรรมสายขาวอะไรแบบนี้มากกว่านะเพราะเสน่ห์เนี่ยมันจะมีความคาบเกี่ยว นะเออนอกจากความดีแล้วก็ต้องมีความคาบเกี่ยวกับแบบ เอ่อรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสคือมันเป็นเรื่องทางโลกหน่อยๆนะคุณสามารถเพิ่มได้ถ้าคุณต้องการเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถเริ่มแต่งตัวเริ่มจากการแต่งตัวก็ได้ เพราะชาวกองนี้บางครั้งเนี่ยจะไปยึดเรื่องแก่นธรรมหลักธรรมอะไรเนี่ยจนกระทั่งแบบเราอาจจะไม่ได้ใส่ใจเรื่องรูปร่างหน้าตาตัวเองมากนักอย่างนี้ แต่คุณสามารถพัฒนาสองด้านนี้ไปควบคู่กันได้นะ โอเคครบถ้วนสำหรับชาวกองที่สามนะครับเจอกันท้ายคลิปนะครับสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวไทยคลิปทุกท่านนะครับมาดูไพ่ใต้กองของเราวันนี้นะครับคือ Knight of Coin นะครับอัศวินถือเหรียญนะครับ โอ้ไพ่ใบนี้เป็นลักษณะของความมั่งคั่งมั่งมีนะผมบอกว่าเอ้ยใครหลายคนที่เลือกเล่นคลิปนี้เนี่ยเราก็ มีเงินมีเก็บนะครับอย่างน้อยเนี่ยแม้ว่าตอนนี้อาจจะไม่มีเข้ามามากเท่าไหร่แต่ก็มีเขาเรียกว่ามีกินมีใช้ นะครับแล้วก็แน่นอนถ้าแปลเป็นเรื่องของความรักอ่ะมันอาจจะดูนิ่งๆหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามนะแต่ตัวคุณมีเสน่ห์นะครับแล้วก็ลองใช้เสน่ห์ของคุณเนี่ยพัฒนาไปตามคำแนะนำหรือว่าคำทำนายของแต่ละกองเอาตัวเองไปวางอยู่ในพลังงานเหล่านั้น หรือถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าฉันอิน <laughs> ฉันอินกับเรื่องหลักธรรมมากกว่าที่จะมาเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองเราก็อยู่ในทางหลักธรรมก็ได้ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับก็แล้วแต่ว่าคุณจะชอบทางไหนคุณก็เลือกเดินทางทางนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันนะครับเพราะว่าการดูดวงแบบ Pick a Card เป็น General Reading ดังนั้นคำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือว่าไม่ตรงเลยมันก็เกิดขึ้นได้ดังนั้นให้เพื่อนๆเนี่ยรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องรับไปนะครับ เรามาคลีนพลังงานกัน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรานะครับ channel ของเรายังมีคลิปแบบนี้เยอะแยะมากมายเลยแล้วก็แน่นอนเพื่อนๆสามารถสนับสนุน channel ของเราได้โดยการดูดวงส่วนตัวขอคำปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักกับพี่เข้มหลังไมค์นะครับบางคนไม่ชอบดูดวงแต่จะเข้ามาพูดคุยแบบปรึกษาปัญหาชีวิตก็ได้นะเพราะพี่เข้มเองก็คือจบด้านการปรึกษามานะ เออตลกดีเนาะจบจบด้านการปรึกษามาแล้วเนี่ย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยต้องการจะ สนับสนุนโดยไม่ต้องใช้เงินเนี่ยก็สามารถจะกด subscribe ไลค์แชร์ได้ โอเคขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆของช่องนะช่องของเราจะออกคลิปเนี่ยทุกวันเลยนะพี่เข้มก็พยายามจะทำให้ทุกวันคือสามร้อยหกสิบห้าวันพยายามให้มันมีสามร้อยหกสิบห้าคลิปแต่อาจจะมีพลาดบ้างอะไรบ้างเนาะ <laughs> ขอขอแบบเป็นวันหยุดอะไรอย่างนี้นานๆครั้งนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆของช่องนะครับขอบคุณมากสวัสดีด้วยครับ